เพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ อันนี้ เขาเอิ้น เมืองหยังอ่ะ
เมือง ไชเศรษฐา
ฮะ
เมืองไชเศรษฐา
เมืองไชเศรษฐาโอ้เมืองชัยเศรษฐานะครับ วันนี้ก็มาเจอ MSX นะครับ ที่นี่นะมาเจอเมื่อกี้เจอไปคันหนึ่งยืดอาร์ม อันนี้มาเจออีก2คันนะครับ เดี๋ยวมาถามพี่เขาว่า สีเนี่ยมันมาจากโรงงานหรือไง เนี่ยขอถามเจ้าเนี่ย
ที่ทำ
สีเนี่ยเฮ็ดเอาบ่
แม่
พ่นเอาโอ้ พ่นเอาเอง นึกว่าสีนี้มาจากกรุงเทพนะไม่ใช่นะMSX ที่นี่ก็จะแต่งคล้ายๆบ้านเรานะ แล้วแฮนด์เนี่ยซื้อมาจากไหนครับ ปากเซ่ โอ้
ไก่
ขี่ไป เปลี่ยนญี่ปุ่นเลยบ่
บ่สั่งเอา
โอ้สั่งมานะครับ
เครื่องนี่มาแต่ไทยเบิดนะเครื่อง
เครื่องมาแต่ไทย
รถนี่ก็มาแต่ไทยคือกัน
รถมานี่มาแต่ไทยหมดเลย โอ้ คันนี้2.5 ล้าน แม่นบ่25 ล้าน25ล้านกีบลาวนะครับ MSX สำหรับ MSX นะครับ
ตกอยู่แสน
ตกเท่าไหร่100,000
แสน
ตก100,000โอ้แพงมากครับ ซื้อ NMAX ได้คันหนึ่งถ้า100,000เนี่ย ซื้อ คันนั้นได้คันหนึ่ง
25 ล้าน
อันนั้นก็25 ล้าน 155 ซีซี25 ล้าน
ตัวนี้เป็นยามาฮ่ายัง ตลอด
NMAX NMAX โอ้ มีสีเขียวนี่ก็สวยด้วยเนี่ย
อยู่ลาวบ่เห็นคนขี่
ไม่มีเลยใช่ไหม
มีเลย แต่ที่
แต่งสไตล์ง่ายๆนะเอ็ก
มีแต่ PCX PCX
พี่เจ
สไตล์
ฮะ พี่เจก็มีคันหนึ่ง
เพราะว่าอยู่ลาวนี่เขาเล่นแต่ Honda
Honda
Yamaha กับ Suzuki เขาบ่
อ๋อ โอเคครับ
เพราะว่าอะไหล่ค่อนข้างแพงแล้วเขาบ่
อะไรแพงนะครับ โอเค ขอบใจหลาย